สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เรามาติดตั้งชุดแต่ง drive หกแปด Edition คันนี้เลย และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่ศักดาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศักดา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังใส่ชุดแต่งตัวนี้เข้าไปแล้ว
โอ้ ประทับใจเลยครับ
อืม
จริงๆ รถคันนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
พอเห็น พอใส่จริง ๆ ปุ๊บ ประทับใจมากครับ ประทับใจ
ค่ะ แล้วขออีกหนึ่งเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงเลือกเป็นชุดแต่งตัวนี้ค่ะ
ดีไซน์เลยครับ เพราะว่าดูมาหลายที่เหมือนกัน
อืม
ดูในเช็คในเว็บในอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ดีไซน์ตัวนี้ถูกใจมากครับชอบ
อ๋อรู้สึกชอบนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมมาให้พี่ศักดาร่วมสนุกด้วยค่ะเป็นกิจกรรมเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
อืมครับ
ถ้าพี่ศักดาพร้อมแล้ว หยิบได้เลยค่ะ
สุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ครับ
ได้ค่ะ สิ่งที่พี่ศักดาได้นะคะก็คือ เป็นรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณพี่ศักดามากนะคะ
ครับ
ที่ไว้วางใจติดตั้งชุดแต่งจากทางเราสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจชุดแต่งสวยๆแบบนี้ อย่าลืมติดตาม TMC AUTOWORK ได้ในทุกช่องทางโซเชียลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ที
เอ็ม
เอ็ม ซ
วี
ี